พบกับช่องน้องคอปเตอร์แฟมิลี่นะ คะ วันนี้พาคอปเตอร์มาเล่นอยู่ในวัดค่ะ วัดหนองคองหมูจังหวัดระยอง คอปเตอร์เข้าในนี้ยังลูก เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเร็ว ไปไหนเตอร์ไปไหน เนี่ยเข้าทางเนี้ยโอ้ตรงนี้เหมือนเขาวงกตเลย
ไปบ้า
สวนในวัด
ไปบ้า
ไปไงไปไง
นั่งนี่
ไปทางนี้เหรอครับโอ้ถือรถแมคโครด้วย รถแมคโครอ่ะใช่ปะไม่ใช่ รถเคน รถเคนเนี่ยโอ้ <laughs> ไปไงลูกไปไง ทางนี้ออกได้ไหม โอ้ยออกได้ นี่ตรงนี้เขาทาสีวัดใหม่ทาสีกำแพงใหม่ค่ะ <laughs> สนุกจังเลยโอ้ดู ต้นระวัง หมาทำไมหมาหน้าผ่าเป็นแดงๆงั้นน่ะ เดี๋ยวถ่ายใกล้ ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้
ด้วยครับ
ซูมมา นี่หมาฮะ เออ นี่หมาหน้าแดง <laughs> หมาหน้าแดง
ดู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 
หมาหน้าแดง
ตามนี้นะ
กัดหรือเปล่าวะเตอร์
ตาย
มันกัดนะ ว้าวข้างในสวยๆนี่โบสถ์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 สวยมาก ใครชอบคลิปนี้ด้วยเอ็กสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ <laughs>
ตาย ไปแม่เลย ตามไปไป
ไปไหนลูกไปไหนไปก่อนเลยแล้วแม่ตาม เออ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 
แม่จะไม่
อ๋อไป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 เดินไปก่อนจะตามจะตาม โอ้ โอ้วิ่งไม่ทัน ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อ้าววิ่งค่ะวิ่งวิ่ง ขอบคุณค่ะ